ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ แต่มันแสงเข้าคุณแม่แล้วค่ะคุณแม่มีผ้าเข้าใหม่ค่ะ ค่ะเป็นค่ะลายพญาครุฑนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 3,000 บาทค่ะลายพญาครุฑนะคะเป็นผ้าห้าตะกอค่ะ ชายคุยหน้านางห้าตะกอลายพญาครุฑนะคะ ค่ะคุณแม่ขอชมฝีมือคนมัดหมี่นะคะสวยงามมากออร่ามากเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะท่านไหนจะเอาไปให้ลูกให้หลานดูนะคะ บางท่านไปใส่กระจกอัดกรอบไว้ค่ะเป็นลายพระยาครุฑนี่ค่ะมันจะเป็นที่หายากนะคะ ค่ะพญาครุฑเป็นวรรณคดีไทยค่ะหาดูยากค่ะ ค่ะและช่างเขาทำไมถึงแกะลายแกะแบบได้สวยงามมากแขกสาสวยมากค่ะพญาครุฑนะคะต้องประทับตาพญาครุฑทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ค่ะเหมือนโฉนดออกที่โหนดอันนี้แหละค่ะที่ดินค่ะต้องทับ สบาทับตาพญาครุฑนะคะมีความหมายมากนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ค่ะราคาอยู่ที่ 3,000 บาทนะคะ ค่ะเห็นไหมแขนซ้ายแขนขวาก็เป็นพญานาคค่ะพญาครุฑพญานาคนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 3,000 บาทค่ะราคานี้พอเอื้อมมือถึงพอหยิบพอจับนะคะ ค่ะราคา 3,000 บาทค่ะลายพญาครุฑลายงามมากค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะหน้านางชายคุยลายพญาครุฑนะคะ ค่ะสวยหรูดูเด่นมาก มากค่ะราคาอยู่ที่ 3,000 บาทนะคะ ค่ะต้องประทับตาครุฑทุกอย่างนะคะค่ะสัญลักษณ์ของประเทศไทยเราเนี่ยค่ะ ค่ะเหมือนอยู่ในทุกอย่างนะคะต้องเห็นประทับตาพญาครุฑนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่3,000นะคะลายพญาครุฑค่ะ ค่ะลายนี้เป็นลายสิริมงคลมากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ ค่ะ 3,000 บาทค่ะ ค่ะเป็นผ้าหลุดจำนำนะคะถึงได้ราคานี้ ค่ะลายนี้ค่ะเขาเรียกว่าอันนี้ค่ะหนุมานแผงสอนนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมมีแต่ลายวรรณคดีไทยทางนั้นเลยค่ะหนุมานแผงสอนค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะหนุมานแผงสอนนะคะราคา 3,000 บาทนะคะ ค่ะสวยค่ะเอาไปให้ลูกให้หลานดูนะคะวรรณคดีไทยค่ะ ค่ะไปใส่อัดกรอบไว้ให้ลูกให้หลานดูค่ะนี่ค่ะเป็นลายพญาครุฑไอลาย ค่ะลายอันนี้ค่ะแผงสอนหนุมานแผงสอนนะคะ ค่ะราคาที่ 3,000 บาทค่ะค่ะลายยกหิน5ตะกอค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะสวยค่ะพญาไอค่ะหนุมานแผงสอนนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 3,000 บาทค่ะสวยมากค่ะคนมัดหมี่ก็ช่างประดิษฐ์ประดอยออกมาเลือกเกินค่ะ ค่ะราคา 3,000 บาทนะคะ ค่ะภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 3,000 บาทนะคะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะลายไอยกขีดลายลูกแก้วค่ะ ค่ะคือนกในกรงนะคะ อันนี้คือนกในกรงค่ะ ค่ะนกยุงอยู่ในกรงทองนะคะสวยมากค่ะนกยุงในกรงทองค่ะเลิศหรูดูเด่นค่ะเชิงล่างเชิงบนก็สวยค่ะราคาอยู่ที่ 3,000 บาทนะคะนี่ค่ะ 3,000 บาทนะคะ ค่ะเรียกว่านกยุงค่ะเป็นนกยุงกรงทองนะคะ ค่ะราคา 3,000 บาทค่ะพื้นผ้าออกโทนสีแดงคลั่งนะคะ ค่ะสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะนกยุงในกรงทองค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ ค่ะยกขีดลายลูกแก้ว5ตะกอเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะหน้านางก็สวยมากค่ะ ช่างก็หาออกแบบได้สวยงามมากค่ะค่ะเรียกว่าไอ้นกยุงกรงทองค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 3,000 บาทนะคะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะเขาเรียกว่าลายอันนี้ค่ะเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่อันนี้ อยู่ที่ 2,500 นะคะ
แล้วบ่มีเงินทอนแม่ แล้วบ่มีเงินทอนข่อยได้ไปซื้อน้ำมันมาขวดหนึง
อันนี้ 2,500 ค่ะ ค่ะลายนี้ค่ะลายสวยงามมากค่ะราคา 2,500 นะคะ ค่ะสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ 2,500 บาทค่ะ กลับหน้ากลับหลัง ใหม่นะคะเดี๋ยวใหม่นะคะ ค่ะเพราะว่าเขาจะ ติดไม่รู้ที่รู้ทาง
น้อย น้ำมันพอดีเลย
ค่ะนี่ก็สวยค่ะสวยไม่สางสวยไม่จืดจางราคา 2,500 นะคะ ค่ะเศรษฐกิจพอเพียงค่ะสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะราคาอยู่ที่ 2,500 บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ 2,500 บาทค่ะเศรษฐกิจพอเพียงค่ะดูค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะมีลูกมีหลานจูงมือลูกมือหลานค่ะไป ทำประกอบการอาชีพแบบเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 2,500 ค่ะผืนนี้นะคะ ค่ะนี่ก็เรือสำเภาค่ะเป็นเรือสำเภานะคะ ค่ะสวยค่ะเรือ ค่ะราชสีห์ค่ะเป็นอันนี้ค่ะเรือสำเภานะคะสวยนะคะมีพญานาคด้วยค่ะค่ะมีหลายหลากค่ะมีเรือสำเภาค่ะ ค่ะสวยค่ะราคาอยู่ที่ผืนนี้อยู่ที่ 2,700 นะคะเรือสำเภานะคะ ค่ะ 2,700 ค่ะค่ะสวยตลอดการงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 2,700 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ 2,700 บาทค่ะ อันนี้เรือสำเภาค่ะ ค่ะนี่ก็ลายเสือโคร่งนะคะเสือดาวค่ะสวยงามมากค่ะราคาที่ 3,000 บาทนะคะลายเสือดาวนะคะ ค่ะยกขีดชายคุยลายลูกแก้วค่ะ ค่ะงามมากค่ะงามเลิศหรูดูเด่นนะคะเสือดาวงางเสือดาวอยู่ในป่านะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 3,000 บาทค่ะสวยค่ะค่ะเอาไปเป็นผ้าปูโต๊ะต้อนรับแขก VIP ของเราก็ได้ค่ะเป็น ค่ะให้ลูกให้หลานดูนะคะลายเสือโคร่งค่ะค่ะราคาอยู่ที่ 3,000 บาทค่ะ ค่ะลายเสือโคร่งเสือดาวนะคะ ค่ะสวยค่ะ ค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะเอาไปเป็นผ้าปูโต๊ะต้อนรับแขก VIP ของเราก็ได้ค่ะนี่ลายเสือค่ะลายเสือดาว อันนี้ 3,000 บาทนะคะ ค่ะยกขีดลายลูกแก้วค่ะ ค่ะผืนนี้ก็อยู่ที่ราคา 2,500 นะคะ ค่ะ 2,500 บาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะเหมือนลายอันนี้ค่ะ ลายพญานาคนอนกันนะคะ ค่ะ 2,000 อันนี้ค่ะอยู่ที่ 2,500 ค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะยกขีดลายลูกแก้วชายคุยหน้านางค่ะหน้านางไปอยู่ตรงไหนแคล้วคลาดปลอดภัยทุกวิถีก้าวค่ะราคาอยู่ที่ 2,500 นะคะ ค่ะราคาจะไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่าผ้ามาแต่ละผืนไม่เหมือนกันค่ะเพราะว่าเป็นผ้าหลุดจำนำค่ะ ค่ะลายพญานาคค่ะงอนกันนะคะค่ะ 2,500 ค่ะ ค่ะภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะผืนนี้อยู่ที่ 2,700 นะคะเป็นลายเต่างับค่ะ ค่ะหน้านางค่ะเป็นยกขีดลายลูกแก้วค่ะลายเพชรพริกไทยนะคะ ค่ะเป็นราคาอยู่ที่ 2,000 นี้ค่ะ 2,700 นะคะค่ะ 2,700 มันจะมี 2,700 2,500 3,000 นะคะ ค่ะอยู่ในชุดเดียวกันค่ะ ค่ะผืนนี้อยู่ที่ 2,700 ค่ะเต่างับค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะผืนนี้ก็สวยค่ะนกยุงค่ะตอนนี้นกยุงเกี่ยวก้อยกันอยู่ในป่านะคะราคาอยู่ที่ 2,700 นะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 2,700 บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะชายครุยหน้านางค่ะลายนกยุงนะคะ ค่ะนกยุงกำลังชมป่าเกี่ยวก้อยค่ะ ค่ะ 2,700 บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะชายคุยนะคะ ท่านจะไปเป็นของขวัญของฝากก็เหมาะสมนะคะราคาอยู่ที่ 2,700 ค่ะราคานี้ค่ะ ค่ะสวยค่ะ 2,700 นะคะ ค่ะลายนกยุงนะคะนกยุงเกี่ยวก้อยค่ะ นกยุงเกี่ยวก้อยกันอยู่ในป่านะคะ 2,700 ค่ะ ค่ะผืนนี้ก็สวยค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ลายผักกาดนะคะ ค่ะคำขวัญของจังหวัดสุรินทร์นะคะไอสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ ค่ะปราสาทสวยข้าวสารหอมค่ะผักกาดหวานนะคะ ค่ะเป็นคำขวัญของจังหวัดสุรินทร์หมดเลยค่ะนี่ค่ะปราสาทนครวัดไอไม่ใช่ค่ะ ปราสาทที่อำเภอค่ะอำเภอพนมดงรักนะคะ ค่ะที่กำลังไอกันต่อสู้กันอยู่ทุกวันนี้ค่ะ ค่ะปราสาทตัวนี้แหละค่ะอยู่ที่พนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะคะนี่ค่ะคำขวัญของจังหวัดสุรินทร์อยู่นี่หมดเลยค่ะ อันนี้อยู่ที่ 2,800 นะคะ ค่ะราคาชายคุยหน้านางค่ะ 2,800 นะคะเป็นลายผักกาดหอมค่ะ ค่ะลายค่ะลายปราสาทสวยค่ะมีช้างค่ะถิ่นช้างใหญ่นะคะปราสาทสวยค่ะผักกาดหวานข้าวสารหอม ผ้าไหมสวยนะคะเป็นคำขวัญของจังหวัดสุรินทร์หมดนะคะในผ้าไหมผืนนี้ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 2,800 ค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ ค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ คุณแม่โชว์สร้อย 18K ของคุณแม่ค่ะ คุณแม่ใส่ไม่เคยถอดนะคะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจมาตลอดบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ